เว้ากันอยู่จั่งซี้แหละ
ครับ อ๋อ
เขียนจานตะกรุดไปเว้ากันไปจาน
เขียนใส่แผ่นตะกรุดนี่ติครับ
เออเขียนใส่แผ่นทองเหลือง
แผ่นกระดาษหรือแผ่น อ๋อ
เขียนไปจั่งซี้ก็เว้ากันจั่งซี้ก็คุยกันจั่งซี้
คุยกันธรรมดาแต่ว่ามือก็เขียน
แล้ว
อ๋อ
ก็บ่เห็นว่าเพิ่นว่าจับมาประนมเป่าพรวดจั่งซี้ก็บ่มีเดะ
อ๋อ
เออ
อันแสดงว่าจิตเพิ่นเต็มแล้ว พลังงานเพิ่น ในจิตเพิ่นเต็มแล้วล่ะมั้งครับ
บางเทื่อครูเฮ็ด
มันจึง
บางเทื่อครูเป่าบางเทื่อครูเสกเราแค่ผ่านร่างไปเขียนไป
อ๋อ อ๋อ
เออ นี่ล่ะ
โดยที่บ่ต้องไปเฮ็ดพิธีรีตอง หรือว่าต้องอะไรต่างๆโอ้
นั่นล่ะถ้าจิตถึงมันเป็นจั่งซั้นน่ะ
ก็คือ อะ เสร็จแล้วก็เอาลองกันปุ๊บปั๊บเลย
เออ บัดนี้เราเบิ่งอะเอ้าคือบ่ทันได้เป่าคือบ่ทันได้เสกว่าซั่นเดะว่านี่
เออ
มันสิไปขลังหม้องใดว่าซั่นเดะว่าแน่ความทิฐิของเราความบ่เชื่อครูบาอาจารย์
ครับ ครับแต่ถ้า
แล้วพระอาจารย์ก็เป็นจั่งซั้นอีหลี
อืม
พระอาจารย์ก็บ่เชื่อ
อืม
แม่นบ่
ครับ
ลองซั้นติบัดนี้
เออ
เออเนี่ยเห็นบ่ความปรามาสครูบาอาจารย์แม่นบ่ความอยากเรียนรู้อยากเห็นมันเป็นจั่งซี้เดะแต่ว่านั่นเพิ่นเชื่อเดะเพิ่นจั่งเฮ็ดจั่งซั้นได้เนาะ
ครับ
เออนั่นล่ะยุคเก่านี่โอ้เป็นตาหน่าย
อะ ยังเห็นท่านอาจารย์โขงเล่าให้ฟังว่าบางทีนี่ คนบ่เชื่อเพิ่นก็เอาหยังมีดโกน
ซุแนว
ใบขนนกมาบาดลิ้นลูกศิษย์พร้อม
เรานี่บ่กล้าเฮ็ดแหล้ว
โอ้ ว่าอันตรายอะเนาะ
หุง
โอ้
ขี้ผึ้งว่านโพธิ์นี่เราก็ตักสดให้เห็นนี่เด้
เออ
น้ำมันเดือดๆนี่เด้
ครับ โอ้ สดให้เห็นเลย
สดว่านโพธิ์นี่ล่ะ
จากจิตสมาธินี่ สภาวะทิพย์นี่ มันมากกว่าในตำราแล้วมั้งครับ
แม่นเว้าง่ายๆว่าถ้าส่ำใดส่ำหนึ่งเราเรียนบ่ถึงเขาดอก
อืม
ถ้าเอาบ่อาศัยแรงครูบ่อาศัยตำราจากครู
ครับ
เรียนบ่ถึงเขาเรียนน้อยกว่าเขา
อืม
เรียนน้อยกว่าเขาเออเขียนก็เขียนยันต์ก็ได้น้อยกว่าเขาเอ้า
อืม
พระคาถาก็ได้น้อยกว่าเขานอกจากอาศัยแรงครู
ครับ
แต่แรงครูเข้ามาเนี่ยให้ว่าต้านได้ตลอดเนี่ยถ้าเรียนหรือว่าอันนี้นี่สู้เขาบ่ได้ดอกมันน้อยกว่าเขาเรียนบ่ถึงเขา
ครับผม
เออเรียนบ่ถึงเขาว่าง่ายๆซะ
โอ้ ตอนที่ได้เป็น ถ้าเป็นตัวคาถาต่าง ๆ จากพ่อคำมานี่ เยอะบ่ครับ ถ้าที่เพิ่นให้แบบลักษณะบ่ได้เกี่ยวสภาวะทิพย์นะครับ ถ้าเป็นตำรานี่เพิ่นให้เป็นตำรามาติครับ
ก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่
โอ้ อันนั้นก็อยู่ที่ว่าถ้าเกิดเราขยันสวดเราก็จำได้ หรือว่าในตำราตัว ในบทสวดที่เพิ่นให้มาแล้ว เราเอาธรรมจากสภาวะทิพย์มานี่มันตรงกันบ่ครับ เคยมีบางบทตรงกันบ่
บ่
โอ้ มันแยกกันชัดเจนเลยติครับ
แม่นแม่นแยกกันชัดเจนเลยมันก็สิมีบางตัวอันที่คือกันบางตัวคือกันมันหมายถึงว่าตัวสวดคือกันตัวหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออาจจะมีเพี้ยนปลีกย่อยนิดหน่อย
สองตัวจั่งซี้นะแต่ว่า บ่มีเต็มบ่มีเต็ม
อ๋อ บ่ชนกัน
บ่คือกันเลย
อ๋อ อาจจะมีปลีกย่อยนิดหน่อยแตกต่างออกไป
แม่นแม่นบ่คือกันบ่คือกันบ่คือ